ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม อืม อื
อืม
ม ขอ help help me everyone my เอฟ ซี ของพี่ขุนขุยอันนะคะรันฝากโหวต TikTok Award Thailand ให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ It's okay ไม่เป็นไร
ฝากพี่ๆทุกคนโหวตน้องโกลันให้หน่อยได้ไหมคะ um you you
โอเคค่ะ
you have one friend
โอเคโอเคโอเคค่ะ
เออเราชวนใครดีล่ะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝาก TikTok Award Thailand ด้วยนะคะ ทุกคนโหวตชื่อน้องโกลันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบโหวตได้ทุกวันเลยนะคะ Creator of the Year นะคะ ชื่อน้องโกลันได้เลย อืม I just have one friend. Wait a minute. How are you today? เวยอัน
Oh, very good. Very good. Okay, okay. คุณค่ะ help help hey.
นี่ทำตรงไหน ตรง banner ค่ะ TikTok Award Thailand กดเข้าไปเลยค่ะ อ้าว นั้น ได้ไหม กดตรง banner TikTok Award ได้เลยค่ะทุกคน อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เจเจ ขอบคุณค่ะ Yeah กดตรงนี้ค่ะ มุมขวาบนนะคะ ตรงที่พี่ดูไลฟ์อยู่ banner ค่ะ ปัดปัดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นคำว่า TikTok Award Thailand ค่ะ กดติดตามขอบคุณค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ เจอไหมคะ กดให้แล้วขอบคุณนะคะ ชื่อหนูอยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ banner ขวามือ หลังตรงคนดูนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ TikTok Award Thailand นะคะ แล้วก็เลื่อนไปให้สุดเลยค่ะ ทุกคนจะมี ห้า คนละ ห้าโหวตนะคะ ทุกวันไม่เสียตังค์นะคะโหวตให้น้องรันได้ทุกวันเลยนะคะ ขอรบกวนด้วยนะคะ อันนี้คือครั้งแรกของน้องรันเลย Creator Life of the Year นะคะ ฝากแฟนคลับพี่ขุยอันด้วยนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ ต้องเลื่อนเอาค่ะ เลื่อนเอา ฝากบอกต่อด้วยนะคะโหวตได้ทุกวันเลยนะคะ
พัทยาพัทยา
อ่าประเจอประเจอ
พัทยา
อ่าฮะขอบคุณค่ะ ขวามือด้านบนนะคะ ทุกคนตรงตรงคนดู
Go to twenty week โอ้จริงเหรอ
โหวตให้หมดเลยขอบคุณ
เก่งมาก
เอฟ ซี พี่ขุยอันมาก ๆ นะคะ Super Strong ขอบคุณค่ะโหวตได้ทุกวันจนถึงวันที่ สามสิบ นะคะทุกคน
Hi Tom.
โอ้ยขอบคุณค่ะ สามสิบหก คนทุกคน สามสิบหก คน ขอกุหลาบคนละหนึ่งดอกค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่ขุยอันนะคะ โอ้แปดพันเจ็ดแล้วขึ้นเร็วมาก ขอหมื่นหนึ่งได้ไหมคะทุกคน อย่างน้อยก็ขึ้นหมื่นได้ไหม
Hi ฮายาบุจัง
ขอทุกคนโหวตทุกวันได้ไหมคะ
Triple ten ทุกคนเทเตซื้อ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยทุกคนน่ารักมาก เอฟ ซี พี่ขุยอันน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ห้าครั้งขอบคุณค่ะ
โอ้ thank you Black ขอบคุณค่ะ Black
แบนเนอร์ข้างบนนะคะเลื่อนไปได้เลยค่ะ จนกว่าจะเจอคำว่า TikTok Award นะคะ
Thank you Surf congratulations
TikTok Award Thailand นะคะ แล้วเลื่อนลงไปให้สุดค่ะ จะเจอชื่อ น้องกุลันนะคะจะขึ้นหมื่นแล้ว
Thank you no
เอาให้ถึงหมื่นทุกคน
ชาปะชาปะชากาปะชาปะชา
ฝากพี่ๆในห้องพี่ขุยอันด้วยนะ I like this song อาปะชาปะชาอาปะชา
Yes, I like. So happy happy นะ
เกม
Thank you อาเฮง
ขอบคุณค่ะทุกคน
谢谢阿恒。
ขอบคุณฝากให้พี่โหวตทุกวันนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่อ้วน
เป็นสิทธิ์นะคะอย่าเสียสิทธิ์นะคะหรือจะโหวต creator อื่นๆก็ได้นะคะแต่ไม่รู้จะโหวตใคร
Thank you E K Park ขอบคุณค่ะ Thank you Sweet
อยากให้โหวตน้องรันนะคะจะจนถึงวันที่สามสิบ
谢谢我们的小新，这个熊怎么有声音的
คุยกับพี่เขาหน่อย ขอบคุณนะคะทุกคน พี่ขุยอัน how are you today?
？Today very good.
ว้าว แล้ว
วันนี้ฉันมีความสุข
เอ่อ
everyday ความสุข
อืมอืมอยาก อยากคุยเล่นเรื่องเอ่อพี่เอ่อพี่จะเป็นไรไหมอะพี่ชาลีน่ารักไหมคะ
Okay, twenty twenty. น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารั
อืม
กเงี้เขินหนูสามารถถามได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ถามได้ใช่ไหมคะ เนี่ย แล้วขอบคุณค่ะเอาถามได้ กลัวแซวได้นิดหน่อย โอเคค่ะ ชงชงพี่ชาลีน่ารักมาก เก่งมาก
อืม
หล่อด้วย หล่อไหมหล่อไหม I don't know you say หล่อ อ๋อไม่หล่อ
อ่าเอ่อน่ารักมากมากน่ารักน่ารัก
No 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 หล่ออ๋อไม่หล่อ
หล่ออ๋อไม่หล่อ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  is what handsome? หล่อ is handsome, right?
แฮมซัมอย่าอย่า
Oh, okay, okay.
ขอบคุณนะคะ ชงเข้มๆหรอ ชงยังไงดีอะโหวตได้ทุกวันถึงวันที่สามสิบนะคะทุกคน โอเคพอแล้วจ้าพอดีแล้ว ทำดีแล้ว ได้ได้ค่ะ พี่ขุยอันขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
อ่าไม่เป็นไร it's okay ขอบคุณค่ะ
Thank you.
We are see you next time. Thank you ขอบคุณค่ะ
See you next time. ขอบคุณน้องพี่ขุยอันด้วยนะคะ
โอเค bye bye see you thank you ขอบคุณค่ะ
ใช้สิทธิ์ ได้ทุกวันนะคะ
Have a good day.
บ๊ายบาย
嗯，我有一些尴尬。
ฉันรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย
นิดหน่อย哒哒哒哒哒哒哒，就是有种不知道聊什么，然后硬聊天的感觉。
มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับ ไม่รู้ จะคุยอะไร แล้วฝืนคุย
<laughs> 我的表情全部都写在脸上了，对吧？我的心事全写在脸上了，对吧？
เรื่องในใจของฉันทั้งหมดเขียนอยู่บนหน้าฉันแล้วใช่ไหม
我这个人藏不住事情，总是都。噔噔噔噔噔噔噔。
ฉันเป็นคนเก็บเรื่องอะไรไม่อยู่ มักจะแสดงออกทางสีหน้าเสมอ มันชัดเจนมาก
ชัดเจนมากลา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 ตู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 ลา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 
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ